สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพร้อมเล่าห้านาทีนะครับรายการอัดยาวเลียวไม่มีคัดไม่มีตัดนะฮะแล้วก็วันนี้เนี่ยประเด็นทางการเมืองค่อนข้างที่จะเข้มข้นเลยแต่ที่เข้มข้นไปกว่านั้นนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้วันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นวันครบรอบหนึ่งเดือนในการเปิดช่องพร้อมเล่า Channel นะฮะต้องกราบขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับยังไงรบกวนขอของขวัญวันเกิดคนละเล็กคนละน้อยด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กันนะฮะจะได้เป็นการสนับสนุนนะครับเหมือนว่าเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันในการทำนะฮะคลิปดีๆแบบนี้ออกมาในการสรุปข่าวในฝั่งของพรรคเพื่อไทยอ่ะประเด็นแรกเลยนะฮะเราต้องรู้อยู่แล้วว่าประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในเวลานี้คือประเด็นเรื่องการช่วยเลือกตั้งซ่อมศรีสะเกษเขตห้านะครับโดยพรรคเพื่อไทยนะครับได้ส่งคุณกุ้งภูริกาสมหมายนะครับทายาททางการเมืองของท่านอมรเทพสมหมายนะครับซึ่งท่านได้ถึงแก่กรรมไปเมื่อวานมีการปราศัยกันอย่างดุเด็ดเผ็ดมันมากนะครับโดยเฉพาะคุณณัฐวุฒินะฮะพี่เต้นของผมนะฮะออกแม่ไม้มวยเต้นเรียกได้ว่าลำมวยกันอยู่บนเวทีโดนคนละดอกคนละสองดอกกันไปนะครับมีการปราศัยพาดพิงนะฮะแล้วก็มีการปราศัยเอาสิ่งที่เป็นความจริงของพรรคภูมิใจขวางขึ้นมาพูดให้เราได้ยินได้เห็นกันพรรคภูมิใจขวางเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าฉายานี้ไม่ได้ใครตั้งแต่สื่อมวลชนเป็นคนตั้งเพราะสื่อมวลชนทำเนียบเห็นว่าพรรคนี้เนี่ยเป็นพรรคแห่งการขวางจริงๆแม้ว่าที่ผ่านมาจะทำตัวเป็นพระเอกทำตัวเป็นคนหล่อนะครับพยายามเล่นบทพระเอกแต่ตัวโกงยังไงก็คือตัวโกงมันจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งนะฮะในหนังจีนเนี่ยมักจะบอกว่าตัวเองเป็นฝ่ายธรรมะแต่ที่ไหนได้เป็นพวกอธรรมนะฮะเป็นคนที่เห็นถึงประโยชน์ของส่วนตัวเป็นหลักนะฮะแล้วก็พยายามพูดให้คนอื่นเข้าใจว่าตัวเองเป็นคนดีที่ผ่านมานะฮะไม่ว่าพรรคเพื่อไทยจะทำนโยบายอะไรก็แล้วแต่เรียกได้ว่าขวางทุกเม็ดนะครับแล้วก็เก็บทุกช็อต ทำตัวขัดขวางการปราบปรามยาเสพติดที่ผ่านมาไม่บรรลุวัตถุประสงค์ก็เพราะพรรคภูมิใจไทยนะครับการทำงานนะครับในเรื่องของการเพิ่มค่าแรงที่ผ่านมาไม่บรรลุวัตถุประสงค์ก็เพราะพรรคภูมิใจไทยนะครับการปราบปรามนะครับเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่บรรลุวัตถุประสงค์ช้าก็เพราะพรรคภูมิใจไทยวันนี้เห็นไหมครับพอพรรคภูมิใจไทยไม่อยู่เนี่ย ทุกอย่างถูกรันไปอย่างรวดเร็วนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเขากระโดงไม่ว่าจะเป็นเรื่องปราบคอลเซ็นเตอร์เรื่องปราบปรามยาเสพติดนะครับเรื่องการโยกย้ายตำแหน่งบางตำแหน่งนะฮะที่ไม่เหมาะสมกับงานต้องบอกว่าเรื่องการเอากระทรวงมหาดไทยมาดูแลเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมีประเด็นสำคัญหลายคนหลายคนบอกว่าคุณภูมิธรรมเนี่ยมีการโยกย้ายตำแหน่งข้าราชการหลายตำแหน่งเนี่ยโดยเฉพาะตำแหน่งใหญ่ๆอย่างอธิบดีรองอธิบดีนะฮะหรือว่าตำแหน่งที่มีการชื่ออ่ะเขาเรียกว่าที่มีชื่อโผล่มาว่าจะเป็นระดับรองปลัดเนี่ยอันนี้เป็นการเล่นพรรคเล่นพวกหรือเปล่าคุณภูมิธรรมเวชยชัยก็ออกมาตอบโต้บอกว่านี่ไม่ใช่การเล่นพรรคเล่นพวกแต่นี่คือการเอาคนที่ต้องการให้ทำงานเพื่อประชาชนจริงๆหลักการง่ายๆครับถ้าเกิดว่าไม่มีคนที่พร้อมจะทำงานไม่มีใจให้กับประชาชนไม่อยากทำงานให้กับประชาชนเราจะเก็บไว้ทำไมนะครับแต่ว่าเราจะเห็นท่าทีของสองคนคนแรกก็คือคุณอนุทินออกมาบอกว่านี่มันเป็นการเล่นพรรคเล่นพวกหรือเปล่า นี่มันเป็นเรื่องของการไม่ให้เกียรติไม่เป็นการไม่มีน้ำใจนักกีฬากันหรือเปล่านะครับผมจะบอกว่าเรื่องการเมืองเนี่ยเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยมันจะเอาน้ำใจนักกีฬามาคุยกันไม่ได้นะนี่ไม่ใช่การเตะตะกร้อครับนี่ไม่ใช่การเล่นวอลเลย์บอลนี่ไม่ใช่การตีแบดตีเทนนิสดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องของน้ำใจนักกีฬาแต่มันเรื่องของผลประโยชน์ของประเทศชาติ ส่วนอีกคนหนึ่งนะฮะพรรคเดียวกันเลยนะฮะก็คือคุณชาดาคุณชาดาออกมาบอกว่าอ๋อการโยกย้ายเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าตอนภูมิใจไทยมาก็เอาคนของภูมิใจไทยมาเหมือนกันดังนั้นวันนี้เป็นเรื่องปกติแต่ผมจะบอกว่าท่านภูมิธรรมท่านไม่ได้เอาคนของท่านนะท่านเอาคนที่ขึ้นมาตามลำดับศักดิ์ไม่ได้เอาคนของใครแต่ว่าเรื่องนี้ทำให้เห็นนะครับว่าคุณชาดาก็พูดชัดเจนว่าตอนภูมิใจไทยมาก็เอาคนของภูมิใจไทยมาฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดูแลหน่อยนะครับว่าเรื่องนี้มันมีเส้นสนกลในหรือเปล่าอย่างที่ผมเคยพูดไว้ว่า เวลาพรรคภูมิใจไทยมาเนี่ยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็มักจะเป็นคนของภูมิใจไทยผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ทุกคนของเอ่อของของผู้ว่าเนี่ยนะผู้ว่าทุกคนของบุรีรัมย์เนี่ยมักจะได้โดด ขึ้นมาในตำแหน่งสำคัญในทางการเมืองและตำแหน่งสำคัญของมหาดไทยแน่นอนอย่างที่เราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับอ่ะการปราศัยเมื่อวานเนี่ยก็มีการปะฉาดะดูเด็ดเผ็ดมันมากนะครับโดยเฉพาะพี่เต้นของเรานะครับก็บอกอย่างที่ว่าเรื่องภูมิใจขวางและอีกท่านหนึ่งก็คือท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับก็บอกเลยว่าหลังจากภูมิใจไทยไปเนี่ยเรื่องการปราบยาเสพติดเนี่ยประสบผลสำเร็จอย่างเห็นได้ชัดนะครับเพราะที่ผ่านมามันเป็นการบูรณาการนะครับระหว่างกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขนะฮะที่จะต้องเข้าไปดูแลเรื่องนี้แต่ที่ผ่านมาอย่างที่เห็นเลยว่ากระทรวงสาธารณสุขพยายามที่จะโดดพยายามที่จะทำงานพยายามที่จะต่อสู้อยู่ฝ่ายเดียวแต่ว่ามหาดไทยซึ่งเป็นกำลังหลักเนี่ยไม่ทำอะไรเลยนะเรียกได้ว่านิ่งสงบสยบเคลื่อนไหวและอีกอย่างหนึ่ง ผมพยายามให้ทุกคนจับสังเกตเรื่องอะไรรู้ไหมเรื่องที่ว่าที่ผ่านมาไม่ว่าพรรคภูมิใจไทยจะขยับอะไรจะทำอะไรก็แล้วแต่เรามักจะเห็นนะฮะไอ้วุ้นเส้น ไอ้วุ้นเส้นนี่มันมักจะออกมาขยับเขยื้อนตัวทุกครั้งที่พรรคภูมิใจไทยขยับตัวผมไม่ได้ให้พี่ๆเชื่อแต่ให้พี่ๆไปวิเคราะห์และเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นการปักปำกันแต่อยากให้พี่ๆไปคิดไปวิเคราะห์ว่าเอ๊ะ ภูมิใจไทยออกจากรัฐบาลคลิปเสียงก็โผล่ ภูมิใจไทยเดินเกมเดือดนะครับออกจากรัฐบาลเสร็จปุ๊บเนี่ยรีบจะชิงอภิปรายไม่ไว้วางใจทันที วุ้นเส้นก็เดือด ว่าตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลเนี่ยเป็นรัฐบาลทรยศจำได้ไหมเป็นรัฐบาลดูหมิ่นเจ้าเอาเรื่องทุกอย่างมาโยงพอตอนนี้นะครับมีการเลือกตั้งซ่อมวุ้นเส้นก็ออกมาโจมตีอดีตนายกทักษิณอีกผมว่านะฮะมันแปลกๆนะครับอีกคนนึงก็เชิดอีกคนนึงก็ตีอีกคนนึงเป็นปี่อีกคนนึงเป็นขุยอีกคนนึงเป็นโลงอีกคนนึงเป็นเมนอีกคนนึงเป็นควายอีกคนนึงเป็นนกเอี้ยงอีกคนนึงเป็นขี้เลนอีกคนนึงเป็นไม้หลักฮะเข้าคู่กันดีครับอันนี้ไม่ใช่กิ่งทองกับใบหยกนะฮะเรียกกิ่งทองกับใบหนาดนะเพราะว่าทำไมรู้ไหมดูเป็นการเข้าคู่ที่ตุปะตุเป๋ที่สุดนะแต่ว่าต้องบอกว่าเรื่องนี้อาจจะไม่มีดีลกันแต่มองแล้วว่า อืมมันก็แปลกๆแต่ ประเด็นสำคัญทางการเมืองเนี่ยอยากให้จับตา อยากให้จับตาเรื่องอะไร เรื่องประเด็นเขากระโดง เพราะล่าสุดนะฮะลูกชายของคุณเนวินชิดชอบ ลูกชายของคุณแม่กรุณาชิดชอบ นั่นก็คือคุณชัยชนกชิดชอบนะ ผมลองแนะนำตัวแบบเขานะฮะ เพราะว่าต้องเอาชื่อพ่อชื่อแม่มารวมให้หมด ออกมาบอกว่า ไม่ผิดฮะ เขากระโดงไม่ผิด เขากระโดงเป็นที่ของประชาชน เดี๋ยวก่อนนะฮะ คำสั่งศาลฎีกามีคำพิพากษามาแล้ว คำสั่งศาลปกครองมีคำพิพากษามาแล้ว ถ้าต่อไปนี้ประเทศชาติบ้านเมืองไม่ต้องฟังศาล เดี๋ยวศาลรัฐธรรมนูญเกิดตัดสินให้แพทองธารพ้นจากตำแหน่งกูให้นายกกูไม่ฟังบ้างนะ ผมให้นายกผมไม่ต้องฟังศาลบ้างนะ ในเมื่อศาลมีคำตัดสินมาแล้ว คนทั่วไปจะชอบใจพอใจไม่ชอบใจจะเห็นด้วยเห็นต่างเห็นแย้ง ทุกคนล้วน ล้วนที่อะไร ล้วนที่จะต้องฟังศาลทั้งนั้น แต่นี่เป็นใครใหญ่มาจากไหน อยู่ๆจะมาใช้อำนาจของกรมที่ดิน อำนาจของอธิบดี อำนาจตามกฎหมายมาตรา หกสิบเอ็ด มาตั้งแย้งศาล ไม่มีใครเขาทำนะครับ ถ้าศาลแบบนี้นี่ไอ้ถ้าทำกับศาลแบบนี้นี่อนาคตนะฮะ ประเทศชาติไม่ต้องเหลืออะไรแล้ว ต้องบอกไว้เลยว่าการเมืองวันนี้เนี่ยมันเข้มข้นขึ้น แล้วบ่ายวันนี้ มิกจะไปแสดงวิสัยทัศน์ในรายการช่องทีวี ยี่สิบสี่ จะไปจัดอยู่ในช่องทีวี ยี่สิบสี่ เวลาบ่ายสองโมงตรง บ่ายสองโมงตรงนะพูดลืมกระดกลิ้น บ่ายสองโมงตรงนะทุกคนนะ ช่องทีวี ยี่สิบสี่ สถานีประชาชนเดี๋ยวไปติดตามกัน ว่ามิกจะมีหมัดฮุกหมัดเด็ด แฉเรื่องลับ แฉเรื่องเล่าอะไรนะ วันนี้เดี๋ยวไปฟังกันในทีวี ยี่สิบสี่ บ่ายสองโมงตรง สำหรับวันนี้เนี่ยพร้อมเล่าห้าทีต้องขอจบไปก่อน จบกันแบบคาใจแบบนี้นะฮะ เพราะว่าจะได้ไปตามดูกัน แล้วก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะฮะ จะได้เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็จะไม่ได้พลาดคลิปอื่นๆถัดไป สวัสดีขออนุญาตจากลาจริงๆครับ ยังไงขออนุญาตไว้เจอกันใหม่นะฮะ เดี๋ยวเรายังได้เจอกันวนเวียนอยู่ในช่องนี้อย่างแน่นอนนะฮะ สำหรับวันนี้ ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขในเช้าวันจันทร์ครับ บ๊ายบาย